คือเลยบอกไงว่ามันเหมาะกับสายวาดนี่คือเคสสำหรับสายวาดแล้วก็มันเหมาะกับ iPad mini เพราะว่า iPad mini มันควรจะเบา สวัสดีครับพบกับครูออมเอลนะครับ วันนี้มีของเล่นนะครับใหม่นะครับสำหรับน้อง iPad mini ของครูออมนะ อันนี้เป็น iPad mini ที่เพิ่งรีวิวไปนะทำการรีวิวไปนะครับ ของเล่นสำหรับพวกแท็บเล็ตพวกนี้ก็จะมีเพียงอย่างเดียวใช่ไหมก็คือเรื่องของการใช้เคสนะครับพวกเคส ทีนี้ทำไมถึงซื้อตัวนี้นะครับเคสตัวนี้ชื่อว่าอะไรไม่รู้อ่านไม่ออกเหมือนกันนะสำหรับครูอ่านว่า Araree แล้วกันนะ <laughs> แต่เป็นเคสยี่ห้อนี้เป็นแบรนด์ของเกาหลีหรือมันอ่าน Araree ไม่รู้นะ <laughs> แล้วทำไมถึงเลือกอันนี้นะครับหนึ่งเลยนะครับเคสนี้เบาก็เคสนี้มันจะตอบโจทย์เรื่องของการเป็นนักวาดแล้วก็เคสอันเก่าของครูออมจะเป็นเคสนี้นะครับเคส folio นะอันนี้เป็นเคสที่ได้มาจากเขาเรียกว่าของเจ้าของคนก่อนนะเพราะไอ้ตัวนี้ซื้อมือสองมานะถ้าใครเห็นคลิปก่อนก็จะรู้นะว่าซื้อมือสองมาคุณคนชอบซื้อของมือสองนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะมา unbox นะครับตัวนี้กันดีกว่านะครับจะบอกจริงๆแอบเปิดไปแล้วนะเพราะว่าถ้าเกิดใครดูคลิป iPad mini review อ่ะก็จะเห็นว่าไอ้น้องอ่ะใส่ไปแล้วนะครับก็แต่ว่านี่มันทำคลิปแยกนะครับอ่ะนี่คือหน้าตามันนะครับซื้อมาเท่าไหร่นะตีไว้1,000แล้วกันนะครับเพราะว่าแต่ละร้านมีราคาไม่เท่ากันนะครับครูได้มาจาก Lazada นะครับ900 970 ประมาณนี้ 950 970 นะครับใส่อันนี้สำหรับ iPad mini 6 เป็นของแท้นะครับของแท้เดี๋ยวรู้ว่าเกาหลีจริงไม่จริงเนี่ยเห็นไหมมีภาษาเกาหลีด้วยมีรูปกระธงชาติเกาหลีนะครับเห็นไหมเปิดมาก็หน้าตาประมาณนี้นะครับ นี่ แอบโทรมๆนิดนึงแล้วนะครับมีใช้งานแล้วจริงมันออกมาสะอาดเอี่ยมเลยนะ อันนี้คือแบบมีใช้งานไปนิดนึงแล้วมันก็เลยแบบมีคราบๆนิดนึงนะเหตุผลที่ซื้อนะครับหนึ่งเลยนะคือมันมีตรงนี้ดูนี่ครับ เห็นตรงนี้ไหม จอตรงนี้มันจะเป็นฐานตั้งนะครับฐานตั้งเห็นไหมครับมันจะมีฐานตั้ง มันจะทำให้แบบหลังมันไม่แนบนะเพื่อให้แบบมันลอยขึ้นมานะไอ้ตรงนี้จะได้ไม่เป็นรอยนะแล้วอย่างหนึ่งเวลากระแทกเงี้ย drop test เนี่ยมันจะโดนขาตั้งก่อนต่อให้เอาหน้าลงมันก็จะโดนตรงขอบไอ้ตรงขอบนี่แน่อยู่แล้วแหละไอ้นี่คือปัจจัยหลักที่ซื้อไอ้นี่คืออะไรไอ้นี่คือตัวนี้ครับตัว stand นะครับซึ่งกังวลมากๆเลยว่าไอ้นี่จะแข็งแรงหรือเปล่านะครับแล้วก็มันก็ดูไกลๆก็ดูยากนะว่ามันแข็งแรงไม่แข็งแรงแต่ว่าพอใช้จริงนะแข็งแรงกว่าที่คิดนะแข็งแรง อ่ะเราออกมาจากเคสได้แล้วนะครับ แต่ผมบอกก่อนจะใส่เคสนะ ผมบอกอะไรให้ เคสเนี้ยมีข้อดีมากๆอย่างหนึ่งก็คือตัว Apple นะ ตัว Apple Pencil เนี่ยเห็นไหมครับ มันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมแล้วมันไอตัวนี้มันมีที่เก็บอยู่ข้างล่าง อยู่ตรงนี้ มันจะเหมาะใครนะครับ มันจะเหมาะกับคนที่ไม่ได้วาดรูปบ่อย เพราะว่าถ้าปากกาถ้ามันอยู่ตรงนี้นานๆนะมันก็ทำให้แบตเสื่อมเร็ว ดังนั้นไอ้เคสเนี้ยมันจะมีข้อดีคือมันเก็บปากกาไว้ตรงนี้ไงมันก็จะทำให้แบบปากกามันไม่ได้ชาร์จตลอดนะ ก็จะถนอมแบตนะครับ แต่ข้อเสียสำหรับสายวาดคือ พอมันอยู่ตรงเนี้ยมันดึงออกมายับลำบากครับ ต้องมานั่งเนี่ยตรงเนี้ยเห็นไหมครับ ดึงเหมือนกันต้องเอาเนี่ยนิ้วแหย่ไปเนี่ยอย่างเงี้ย นี่คืออีกหนึ่งเหตุผลนะที่ไม่ชอบเคสนี้นะ เคสนี้ตรงนี้มันเป็นซิลิโคนนะครับ ตอนแรกเข้าใจว่าไอ้ตรงนี้มันแข็งใช่ไหมตอนแรกนึกว่าตรงนี้เป็นพลาสติกเว้ย แต่ว่าถ้ามันเป็นพลาสติกแข็ง มันจะทำให้ iPad เป็นรอย ไอ้ตรงนี้ที่ชอบมากเลยตรงนี้นะครับเนี่ยใส่ง่ายมากเลยเห็นไหมฮะ มันไม่ต้องแบบออกแรงอะไรเลยอะนะครับ พอวางใช่ไหม ดูนะครับ ดูด้านข้างเนี่ย วางโชว์เนี่ย เห็นไหมมันจะมีช่องว่างเนี่ย เวลามันกระแทกเนี่ยมุมสี่มุมนี้ก่อนวางให้ดู ทำให้เวลาแรงมันไม่ได้กระแทกตรงกลาง มันทำให้แบบเขาเรียกว่า iPad มันจะรับ damage <laughs> น้อยลงนะครับ ถ้าเกิดมันตกท่านี้นะ ถ้าตกท่านี้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ตกท่านี้ไม่เป็นไร มันก็จะมีตรงนี้ขอบแต่มันค่อนข้างบางนะ ทีนี้จุดที่ชอบมากๆเลยนะ คือหนึ่งมันเบา จริงๆอย่างน้อยมันเบาอ่ะเนี่ยมันเบาเท่ากับฝาเนี่ยเท่ากับประมาณฝาตัวนี้อันหนึ่งอ่ะหรือเท่ากับไอ้ตัวเนี้ยก้อนเนี้ยก้อนหนึ่งไอ้ตัวเนี้ยเคสเนี้ยก็หนักไม่ถึง100 กรัม จุดที่ชอบอีกอันหนึ่งก็คืออันนี้ที่ใส่ Apple Pencil นะครับนี่ เนี่ยมันจะมีข้างๆปกป้องอยู่เห็นไหมครับ แต่ข้อเสียมันก็มีนะ ข้อเสียคือมันก็จะหลุดได้เงี้ยเห็นไหมถ้าเราแบบเนี่ยอย่างเงี้ยก็หลุดได้ แล้วข้อดีสุดของการที่มันเป็นลักษณะของการ ใช้เนี่ยวางตรงเนี้ยที่ปากกาวางตรงจุดชาร์จพอดีแล้วก็วางแล้วก็มีอย่างเงี้ยคือมันดึงออกง่ายเนี่ยเวลาใช้อ่ะ คือเลยบอกไงว่ามันเหมาะสายวาดนี่คือเคสสำหรับสายวาดแล้วก็มันเหมาะกับ iPad mini เพราะว่า iPad mini มันควรจะเบาเขาเรียกว่า save เรื่องน้ำหนักได้มันเพิ่มความเป็น mobility นะคือความคล่องตัวเห็นไหมครับแล้วเอาสติกเกอร์ติดตรงนี้ได้ด้วยถ้าอยากจะเปลี่ยนลายถ้ารู้สึกดูจำเจดำก็ดำเลยใช่ไหมถ้าอย่างเงี้ยเราเอาสติกเกอร์วางไว้ข้างหลังมันก็จะแบบเป็นลายเลยเดี๋ยวครูออมเอามาวางให้ดูครูออมมีเนี่ยสติกเกอร์ฟอกกี้อย่างเงี้ยอย่างงี้ใช่ไหมครับเนี่ยเราไม่ได้ติดข้างนอกนะเว้ยติดข้างนอกไม่โอเคนะครับติดข้างนอกไม่โอเคก็เอาไปไว้ข้างในแบบนี้เนี่ยเราก็เอาสติกเกอร์อย่างเงี้ยไว้ข้างในแบบเนี้ยเนี่ยก็มีสติกเกอร์แบบนี้ข้อที่สำคัญสุดของเคสนี้ก็คืออันนี้ครับตัวตั้งนะครับตัวตั้งเนี่ยเวลาจริงๆจะดึงเนี่ยดึงเอ๊ะดึงไงวะมันมีช่องนี้อยู่ตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยเราก็เอาเนี้ยนิ้วจับตรงเนี้ยก็แค่ดึงออกมาทื่อๆครับทีเนี้ยมันก็ให้ถึงตรงนี้มันตั้งได้มุมนี้นะครับมุมนี้ แข็งไหมนะมันถ้าเกิดผลักอะไรก็แข็งมันก็ไม่แหละแต่ว่าถ้าเกิดเราวาดรูปเนี่ยเวลาวาดนะครับเนี่ย มันแข็งพอที่มันจะไม่ขยับนะครับเนี่ยเวลาวาดเนี่ยเห็นไหมครับมันก็จะแบบตั้งได้อะมันไม่หนืดนะ มันไม่แบบมันไม่ยุบลงไปอ่ะมันแข็งพอนะครับท่านี้ไม่ได้ เห็นไหมท่าตั้งไม่ได้โอเค นะ ทีนี้เดี๋ยวภาพต่อไปเนี้ยจะวางอีกแบบหนึ่งจะไม่ได้วางแบบนี้ในการวาดเราจะวางอีกรูปแบบหนึ่งแต่คราวนี้จะวางแบบนี้ ถ้าวางแบบนี้นะครับวางแบบนี้ work กว่าแล้วทำไมวางไม่วางแบบนี้แต่แรกนะครับคือจะโชว์ให้ดูว่าเวลาวางจริงวางแบบนี้ work กว่านะครับคือปกติเราจะวางอย่างนี้ใช่ไหมอย่างเงี้ยมันกระแทกแล้วก็ไปเลยใช่ไหมแต่แบบเนี้ยกดไม่ไปครับอย่างเงี้ยไม่ต้องกลัวสามารถวาดได้เลยนะแต่มีนิดนึงแหละมีนิดนึงแต่สังเกตว่าจะสามารถวาดโดยไม่ต้องกังวลเรื่องแรงเลยครับ ใส่แรงได้พอสมควรเลย นะครับ สเก็ตเรียบร้อยเนี่ยวางแค่นี้กดนี่เดี๋ยวพยายามกดเลยนะพยายามกดลงไปเนี่ย กดไม่ลงนะครับไม่หงายท้องด้วยเพราะว่าแรงมันอยู่ตรงนี้ไงเลยบอกว่าเคสเนี้ยเหมาะกับนักวาดถ้าวางแบบนี้นะครับมันวางได้2มุมเลยก็คืออันนี้ก็วาดได้อย่างนี้ก็วาดได้นะครับอย่างนี้ดีกว่าอันนี้ดีที่สุดวางมุมนี้ดีที่สุดบอกว่าเลยเนี่ยในการวาดข้อดีของเคสนี้อีกอย่างหนึ่งนะครับนั่นคือเราเอามือสอดไปอย่างนี้ได้อย่างเงี้ย นะเห็นป่ะหรือจะจับอย่างนี้ก็ได้เนี่ยจับอย่างนี้ก็ได้ เนี่ยหรือจับอย่างนี้ก็ได้นะครับเนี่ยวางอย่างนี้ก็ได้นี่อันนี้จะเป็นลักษณะการถือวาดนะครับถ้าถือวาดเนี่ยเคสนี้ก็ถืออย่างนี้นะครับในการวาดรูปเวลาถือวาดก็ใช้ปากกาเยอะหน่อยก็จะไม่ใช้มือซ้ายเนี่ยก็จะใช้มือขวากดอย่างเดียว นะครับโอเคมันจะมีอยู่หนึ่งท่านะที่คนชอบทำกันมากเลยนะเวลาเล่น iPad นะคือท่านี้นะเชื่อว่าทุกคนที่มี iPad น่าจะเคยทำท่านี้ครับ ท่านี้ แล้วก็ นี่ แล้วก็อย่างเงี้ย นึกออกอย่างนี้ไม่ก็อย่างเงี้ย นะครับทีนี้ผมจะบอกอะไรให้เคสนี้ถ้าคุณทำท่านี้นะเล่นเกมหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับมันทำอย่างนี้ได้ครับเอาแกะออกมาอย่างนี้ใช่ไหมไม่ท่านี้นะไม่เอาอย่างนี้นะไม่เอาอย่างนี้นะอย่างเงี้ยไม่โอเคนะอย่างเงี้ย เอาเนี้ยหงายอย่างนี้ครับก็คือเอาด้านตรงที่เป็นปากกานี่ลงเนี่ยครอบอย่างนี้ครับเห็นไหมเนี่ยแต่ต้องแนวนอนเท่านั้นนะแนวตั้งไม่ได้มันเล่นเกมทำอะไรเงี้ยสามารถใช้ วาดรูปก็ได้นะตรงเนี้ยมันจะล็อกกับขาอย่างเงี้ยครับมันจะล็อกเนี่ยล็อกอย่างเงี้ยเปลี่ยนขาก็ได้นะเนี่ยเปลี่ยนขา เห็นไหมแต่ก็มันก็ล่วงได้นะวางดีๆมันก็อยู่ตรงเนี้ย ยังไงท่านี้มันก็ได้เต็มที่ประมาณนี้แหละนะครับ เนี่ยถ้าเป็นแนวตั้งก็ต้องปิดอย่างนี้ไปถ้าแนวตั้งก็ต้องท่านี้พยุงเอาก็ได้นะทำได้แหละวาดได้ เนี่ยแต่ว่ามันจะสู้แนวนอนไม่ได้เห็นไหมการไว้บนตักมีเท่านี้นะครับก็ ลองทำดูนะครับเนี่ยถ้าถือว่านะครับมันก็จะประมาณนี้ นึกออกปะนิ้วเนี่ยนิ้วชี้เห็นไหมนิ้วชี้มันจะแหย่เข้าไปตรงมันก็จะไม่ร่วงง่ายๆแต่ก็อย่าไปไว้ใจตรงนี้มากนะ ตรงเนี้ยมันอาจจะไม่ได้แข็งแรงแต่อาจจะไม่ได้แข็งแรงกว่าที่คิดก็ได้นะแค่แบบเกี่ยวถืออย่างงี้ว่าบางทีเราเห็นอะไรใช่ไหมเฮ้ยโอ้สวยดีว่ะมันจะเป็นรูปกล้องอะไรเงี้ยหรืออะไรเงี้ยไอ้ตัวนี้มันเบาอยู่แล้ววาดเสร็จก็ เอาเข้ากระเป๋าไปต่อได้นะครับ อ่ะสรุปแล้วนะครับ ก็ไอ้ตัวนี้นะจริงๆจะบอกว่ารีวิวเวลารีวิวนะครูออมจะแอบเอาไปใช้ก่อนหลายหลายรีวิวหลังๆแล้วนะเมื่อก่อนอ่ะเวลารีวิวอะไรพวกเนี้ย ครูจะยังไม่เอาไปใช้ก็มาพูดเลยเดี๋ยวดูข้อมูลอย่างที่อื่นแล้วพูดเลยแล้วก็ลองรีวิวตรงนั้นเลยนะแต่อันนี้ไม่ใช่นะอันนี้คือได้มาแล้วก็เอาไปลองใช้ดูแล้วนะครับแล้วก็มันเป็นยังไงอะไรเงี้ยเพื่อจะให้แบบไม่ใช่อยู่ดีก็ก็มันก็เอามารีวิวนึกออกไหมเคสอันนี้ก็ไม่ได้เหมาะกับพวกคนบางกลุ่มนะคนบางกลุ่มอาจจะเหมาะกับแบบนี้มากกว่าอีกนะแต่ว่าเคสนี้จะตอบโจทย์ในเรื่องของการเป็นนักวาดนะครับแล้วก็ความแข็งแรงระดับหนึ่งนะแล้วก็ไอตัวตั้งเนี่ยทำงานได้ดีนะกับนักวาดนะครับซึ่งถ้าเกิดเราไปดูหลายๆเคสอ่ะมันจะมีเคสที่ว่าได้ดีมากๆนะครับอันนึงนะก็คือของซูกุเพราะซูกุอ่ะข้างหลังเนี่ยมันกว้างอย่างเงี้ยเลยครูออมเดี๋ยวครูออมแปะไว้ให้นะครูออมไม่เคยทำของซูกุเหมือนกันไปดูในนี่เลยไปดูในคลิปนั้นเลยคลิปนั้นนะบอกเลยว่ามันดียังไงแต่อันนี้มัน perfect เรื่องอะไรนี่มัน perfect เรื่องของน้ำหนักนะเพราะว่าซูกุข้อเสียคือมันหนักนะครับมันไม่ใช่อยู่ดีมาพูดว่ามัน safe แล้วมันดีนะมันเคยใช้มาหลายยี่ห้อแล้วล่ะแล้วครูออมเป็นคนที่ชอบซื้อเคสนะครับเพราะเป็นคนเรื่องมากนะครับในการใช้เคสมากนะครับเคสของคุณสมบัติของออมหนึ่งมันต้องเบามันต้องเบามันต้องตั้งได้มันต้องแบบอะไรไม่รู้อ่ะมันจะมีหลายๆสเปคนะซึ่งมันหาอย่างนั้นยากนะครับแล้วก็มันต้องไม่แพงเกินไปดังนั้นนะครับเคสนี้เลยเป็นเคสที่ค่อนข้างจะ ตอบโจทย์มากๆเลยนะครับจากที่ดูหลายๆเคสแล้วก็ใช้งานจริงมานะครับสรุปแล้วนะครับถ้าใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็ช่วยไลค์ช่วยแชร์หน่อยนะครับสำหรับคนที่ใช้ iPad mini นะไม่รู้ว่ามันมีคลับของ iPad mini หรือเปล่านะ ไป search ดูไม่เจอนะเจอแต่ของฝรั่งนะ iPad mini มันอารมณ์เหมือน Mini Cooper มันจะมีคลับของมันนะโอเคถ้ายังไงก็เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ